ทุกคนเห็นไหม ตอนนี้องครักษ์ไม่เห็นผมนะ เพราะว่ากองไฟผมเนี่ย ผมดับไฟไปละ ดูทุกคน ย่องไปไหนไม่รู้นะ มาแบบไม่บอกใครด้วยนะทุกคน ก็แอบซุ่มมอง ไปไหนวะทุกคน เฮ้ย ไปแล้วทุกคน นั่นไง เฮ้ย หอบอะไรไปด้วยวะ เหมือนหอบอะไรไปเลยนะทุกคน กราบสวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ วันเนี้ยผมมีเรื่องให้ปวดหัวอีกแล้วนะ ก็คือท่านผู้นำเมืองลับแลเนี่ยเขาบอกกับผมว่าไว้นะ ตั้งแต่วันที่ผมมาเจอองครักษ์เนี่ย แล้วองครักษ์เอกคนนั้นก็อยู่ที่ถ้ำกอลั่ม คอยดูแลถ้ำกอลั่มนะ ก็มีบางอย่างในถ้ำเนี่ยหายไป ท่านผู้นำสงสัยในตัวองครักษ์เอก ผมก็มาตามสั่งของท่านผู้นำนะ ว่าให้มาดู ให้มาตรวจสอบดู เผื่อมีอะไรที่พอจะสืบได้นะ เพราะว่าตั้งแต่องครักษ์เอกมาขอดูแลตรงถ้ำกอลั่มเนี่ย ท่านผู้นำรู้สึกว่าแปลกๆ เหมือนมีอะไรหายไปนะ ผมก็ได้รับคำสั่งว่าให้มาแอบย่องดูเผื่อจะเจอหลักฐานบางอย่างนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราก็จะไปค้นไปสืบหลักฐานว่ามันเป็นอะไรกันแน่ ทำไมถึงของบางอย่างถึงหายไป ก็ก่อนจะรับชมคลิป ผมขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามให้ผมด้วย ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมด้วยนะครับ ไปทุกคนดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปให้พวกพี่ๆ เนี่ยทุกคนได้รับชมกันนะ ไปทุกคน ไปทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มเดินทางเข้าไปที่ถ้ำกอลั่มแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าอย่างที่ท่านผู้นำพูดไว้หรือเปล่าว่าจะเจอใครหรือเปล่าที่มายักยอกเอาของในถ้ำไป องครักษ์ ขออภัยทุกคน กอลั่มเนี่ยก็คงจะไม่กล้ากับองครักษ์นะ เพราะเขาคิดว่าองครักษ์เนี่ยคงได้คำสั่งมาจากท่านผู้นำนะ เราก็ยังไม่รู้ว่ามีใครมาเอานอกจากองครักษ์ หรือจะเป็นคนอื่น ที่เราไม่สามารถรู้ได้นะ อันดับแรกเราต้องหาหลักฐานให้เจอก่อนว่าใคร คนที่ ไม่ไว้ใจที่สุดตอนนี้ก็คือมีสองคนองครักษ์กับกอลัมนะทุกคน แต่ผมคิดว่าองครักษ์คงจะ ไม่เอาไปหรอกนะทุกคน ทุกคนไม่ใช่องครักษ์กอลัมคงไม่เอาไปหรอกนะ เพราะว่ากอลัมเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ซื่อสัตย์นะ ตอนนี้ผมเดินมาถึงห้วยแล้วทุกคน ก็คงจะอีกไม่ไกลละ ก็คงจะถึงนะ ไปทุกคนตอนนี้ก็ ต้องรีบเดินทาง จะถ่ายไปยาวๆเลยทุกคน ไปทุกคน นี่ก็เดินมา สักพัก หนึ่งละ ก็คงจะอีกไม่ไกลทุกคน เจอไหม ท้องฟ้าเนี่ยโปร่ง ก็ยังพอมีเมฆที่ หลบแดด ได้นะทุกคน ท้องฟ้าโล่งนะทุกคน ก็อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ทุกคน แปลกมาก เหมือนมีใคร มาหาหน่อไม้กันหรือเปล่า คนดูดิ พื้นที่ตรงนี้นะ หน่อไม้เปลือกหน่อไม้เกลื่อนเลยทุกคน ตอนนี้นะทุกคน ท่านผู้นำเมืองลับแลเนี่ย เขาสงสัยในตัวองครักษ์เอกคนนี้นะ ผมเองไม่มั่นใจยังตัดสินไม่ได้ว่า จริงหรือไม่จริงที่เขาพูดนะ เพราะผมก็ไม่ได้รู้ ลึกอะไรเกี่ยวกับเขาขนาดนั้นนะ ก็วันนี้จะได้รู้ว่าจริงไม่จริงก็ วันนี้แหละครับ เดี๋ยวเริ่มเดินทางกันต่อ นี่ก็จะถ่ายยาวๆเลยนะ คน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ อีกไม่ไกลเท่าไหร่ละ เสียงน้ำอาจจะดังหน่อยนะทุกคน แต่ก็พอที่จะมีเสียงผมนะ ดังอยู่นะ ถึงแล้วทุกคน ตอนนี้ผมอยู่หน้าปากทางละ เดี๋ยวผมจะขอซุ่มดูบริเวณตรงนี้นะ ตรงบริเวณที่มีการตั้งแคมป์ก่อไฟตรงนี้ และผมไม่รู้ว่ามีใครมาที่นี่หรือเปล่า ดูดิ มีทั้งขวดอะไรก็ไม่รู้ ทิ้งเกลื่อนเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะรอดูเผื่อมีใครมาบริเวณนี้นะทุกคน ผมก็จะสังเกตดูก่อน เพราะว่าตอนนี้ผมเองมาถึงตรงนี้ละ ช่วยกันสังเกตนะทุกคน เผื่อมีใครมาซุ่มมองแอบมองผมอยู่ ผมจะได้ตั้งตัวทันนะ ไปทุกคน นะครับทุกคน ก็ตอนนี้ผมก็ทำการก่อไฟสักหน่อยนึงนะ เพื่อไล่ยุงนะทุกคน เกิดผมรอไปอย่างเงี้ย มันจะกัดผมแล้วไม่สบายเอานะ ก็นี่เพิ่งจะก่อไฟติดนะ ผมก็พยายามหาดูสิ่งรอบข้างผมด้วยนะว่าจะเจอหรือเปล่า แบบที่ขอ เดี๋ยวผมจะสังเกตดูรอบๆถ้ำนะว่ามีเสียงอะไรหรือมีใครเข้ามาที่นี่หรือเปล่านอกจากองครักษ์กับกอลั่มนะทุกคน ผมก็ไม่ได้จุดไฟกองใหญ่อะไรนะทุกคน จุดแค่ให้มันมีควันขึ้นมานะ ก็เดี๋ยวผมให้มาดูเลยก็ได้ว่าผมไม่ได้เอาใหญ่โตนะ หาฟืนเล็กๆน้อยๆเองนะทุกคน เพื่อที่จะให้มันเกิดเป็นควัน ไม่ให้ยุงเข้ามาใกล้ผมนะ ถ้าองครักษ์มาหรือใครที่ไม่น่าไว้ใจผมก็จะทำการดับไปเลย ผมจะเอารองเท้าเนี่ยดับไปก่อนเลยนะ เพื่อจะไม่ให้เห็นสัญญาณตรงนี้นะทุกคน และอย่างที่ไฟมันติดค่อนข้างยากนะทุกคน เพราะว่าฟืนมันเปียกทุกคน เพราะว่าดูจากสภาพอากาศที่ผมมาเนี่ย ชื้นไปหมดเลยนะ ผมใส่ใบไม้แล้วทุกคน ตอนนี้ใส่ใบไม้ก็เพื่อที่จะให้มันมีควันง่ายๆ งั้นทุกคนเดี๋ยวงั้นผมขอรอเห็นอะไรก่อน ผมจะถ่ายให้ดูนะ ตอนนี้ผมขอหยุดคลิปก่อนเพื่อประหยัดพลังงานแบตเตอรี่นะ เพราะตอนนี้ผมยังไม่เห็นใครเลย ผมจะขอรอดูอีกสักครู่หนึ่ง ถ้าสักครู่หนึ่งยังไม่มา ผมก็จะกลับไปรายงานไปแจ้งให้กับท่านอดีตผู้นำทราบนะว่าไม่มีใครเข้ามาที่นี่ แม้แต่องครักษ์คนเดียวผมก็ไม่เจอนะ รวมถึงกอลั่มตอนนี้ก็ยังไม่โผล่ออกมาให้ผมเห็นเลย ปกติเนี่ยถ้ามีควันไฟขึ้นอย่างเงี้ยก็ต้องออกมาแล้วนะ ให้ออกมาดูว่ามีใครมาบุกรุกพื้นที่อะไรหรือเปล่านะทุกคน ไป ทุกคนเห็นไหม ตอนนี้องครักษ์ไม่เห็นผมนะ เพราะว่ากองไฟผมเนี่ย ผมดับไฟไปละ ดูทุกคน ย่องไปไหนไม่รู้นะ มาแบบไม่บอกใครด้วยนะทุกคน แปลกๆนะทุกคน ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ขอแอบซุ่มมอง ไปไหนวะทุกคน ทุกคน เดี๋ยวผมตามไปดีกว่า ตามไปดูนะทุกคน ไปไหนแล้วไม่รู้ ไวมากเลยทุกคน องครักษ์ไปไวมาก ผมพยายามเดินให้เบาที่สุดนะทุกคน หายไปแล้วอะ ไม่เจอเลย ข้างล่างมันจะเข้าไปมันจะเข้าไป หายไปไวมาก ผมว่าต้องเข้าไปเอาอะไรสักอย่างแน่เลย เพราะว่าสังเกตเหมือนมีรอยเท้าเข้าไปนะทุกคนตรงเนี้ย เหมือนเข้าไปในรูนี้นะ เพราะว่าถ้าเดินมาเนี่ย ถ้าไปทางเนี้ย หินมันต้องเปียกนะทุกคน เจอไหม ไม่เห็นรอยเท้าเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวผมทำให้ดูทุกคน เนี่ย ถ้าขาเปียกนะ เราเดินไปเนี่ย เนี่ย อย่างน้อยมันต้องมีรอยเท้าแบบนี้นะ แต่นี่ไม่มีเลยนะทุกคน แต่เห็นรอยเท้าเนี่ย เหมือนเข้าไปฝั่งนี้นะ ผมพยายามหาส่องดูนะ ผมจะเข้าไปผมก็กลัวนะ ไม่กล้าเข้าไปจริงๆนะทุกคน เพราะว่าลึกมาก และอีกอย่างมืดด้วยทุกคน เดี๋ยวผมมารอหน้าปากทางเข้าดีกว่าทุกคน แอบซุ่มดูตรงนี้ก่อนดีกว่า ช่วงระหว่างรอนะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมนั่งแอบรอตรงปากถ้ำนี้ดีกว่า เฮ้ย คนเสียงอะไรวะ เสียงมาจากทางข้างหน้านู่น ทุกคน เสียงมันมาจากข้างหน้านี่นะ ทุกคนรอสักครู่เฮ้ยไปแล้วทุกคนนั่นไง เฮ้ยหอบอะไรไปด้วยวะ เหมือนหอบอะไรไปเลยนะทุกคน ทุกคนเหมือนองครักษ์หอบอะไรไปเลยทุกคน ใช่ไหม เขายังไม่รู้เลยนะว่า ผมตามตูดเขามา เนี่ยเข้าไปฝั่งนี้ แล้วขึ้นไปฝั่งนู้น ไวมากเลยทุกคน เฮียตกใจหมดเลยทุกคน ไวชิบหายเลยทุกคน ไปไหนแล้ววะ ผมจะนำคลิปตรงเนี้ย ไปให้กับท่านอดีตผู้นำดูนะว่าผมเจอองครักษ์เอกมาทำตัวลับๆล่อๆบริเวณนี้นะทุกคน ทุกคนสังเกตไหมที่ช่วงระหว่างเดินออกมาจากรูถ้ำเนี่ย เหมือนหอบอะไรออกมาด้วยนะทุกคน ผมเห็นเหมือนองครักษ์เนี่ยทุกคนหอบอะไรออกมาจากถ้ำนะใส่เสื้อมันเหมือนจะเอาอะไรออกมาจากถ้ำชัวร์ทุกคนก็ไม่แปลกเลยนะ ที่จู่ๆที่ผมเจอองครักษ์กับพี่แสงเดือนอยู่เนี่ย เขาบอกเขาจะเป็นคนมาดูแลที่นี่แทนผมทุกอย่าง ผมก็สันนิษฐานในใจแล้วว่า องครักษ์คนนี้ผมคิดว่าต้องการอะไรแน่ๆ ถึง มาทำเอาหน้าเอาตาจากผมนี่นะทุกคน แต่อีกอย่างองครักษ์เนี่ยไปไหนมาแล้วไม่รู้นะ ผมต้องเอาคลิปนี้ไปให้กับท่านผู้นำดู รวมถึงพี่แสงเดือนด้วย ว่าตอนเนี้ยองครักษ์คนนี้ไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่พี่แสงเดือนเห็น เขาที่มีของติดไม้ติดมือมาให้พี่แสงเดือนดูเนี่ย ก็เพราะของจากถ้ำนะ เขาไม่ได้ทำงานอะไรเพื่อที่ได้ตังค์แล้วไปซื้อนะ แต่เขาเอาจากถ้ำเนี่ยไปให้กับพวกพี่แสงเดือน ไปทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ไปให้ท่านผู้นำดูนะ ไป ทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้าเจอองครักษ์คนนั้นผมก็ต้องทำตัวแบบไม่ให้มีอะไรเกิดขึ้นก่อน ถ้าเจอก็จะทำตัวแบบปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน ไป ทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะ ไปทุกคน สวัสดีครับทุกคน